เมื่อไม่กี่วันก่อนผมเพิ่งได้ดู Leave the World Behind ใน Netflix มาครับ ใครที่เคยได้ดูเนี่ยก็อาจจะพอทราบแล้วว่าหนังมันช้าอึดอัดแล้วก็น่าเบื่อเสียทีเดียว แต่สำหรับคนที่ชอบเรื่องลึกลับและเรียนจบสังคมวิทยามาแบบผมนั้น มันสนุกมากๆเลยครับที่เห็นการวิพากษ์จิตการสังคมในเรื่องนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีแนวคิดเกี่ยวกับสังคมอะไรซ่อนอยู่ แล้วทำไมผมถึงชอบตอนจบของหนังเรื่องนี้มากๆ แม้ตอนเฉลยเนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันอีหยังวะมันจบแค่นี้เหรอแล้วจะดูทำไมวะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่การสรุปเนื้อเรื่องแบบย่อๆกันก่อนเลยนะครับ มี spoil นะ 3 2 1 Leave the World Behind เป็นเรื่องราวของครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวหนึ่งที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกชายลูกสาว วันหนึ่งคุณแม่เขาเบื่อสังคมมากจึงจองทริปไปเที่ยวจองบ้านแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลกัน ทั้งสี่พักผ่อนหย่อนใจสบายใจเฉิบ แต่แล้วเรื่องราวก็เกิดขึ้น เมื่อมีเรือยักษ์ขนาดใหญ่แล่นเข้ามาเกยตื้น พวกเขาทำอะไรไม่ถูก จึงมุ่งหน้ากลับบ้านพักไม่นานนัก อินเทอร์เน็ตก็ล่ม ทีวีมีปัญหา จอซ่า ลูกสาวจะดูซิทคอมก็ไม่สามารถดูได้อีกแล้ว มีเหตุการณ์ประหลาด มีกวางมาจ้องหน้า บรรยากาศค่อนข้างลึกลับและแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก ค่ำคืนนั้นมีคนแปลกหน้าสองคนมาหาพวกเขา พวกเขาบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านที่ปล่อยให้เช่า วันนี้จะมาขอนอนด้วย เขาเล่าว่าในเมืองมันเกิดไฟดับ มันเกิดเหตุวุ่นวายบางอย่าง ทางครอบครัวของคุณแม่ก็ไม่พอใจนัก แต่ท้ายที่สุดก็ลงเอยด้วยการที่มีสองครอบครัวอยู่ในบ้านเดียวกัน เรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเต็มไปด้วยปริศนามากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกภายนอก บรรยากาศก็ลึกลับไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ จนเรื่องดำเนินไปถึงจุดที่ลูกชายของบ้านคุณแม่เนี่ยโดนคลื่นเสียงลึกลับโจมตีนะครับทำให้ฟันหัก คุณพ่อจึงต้องรีบไปขอยาเพื่อนบ้าน เพราะว่าโรงพยาบาลนั้นมันไปไม่ได้แล้ว คือเพื่อนบ้านคนนี้เขาเป็นคนที่เตรียมการรับมือกับการที่โลกล่มสลายมาเป็นอย่างดีนะครับ เขาเข้าใจว่าการเอาตัวรอดเนี่ยเราต้องเก็บทรัพยากรที่มีประโยชน์ไว้กับตัวเอง ก็เลยจะไม่ให้ยากับลูกชายนะครับ ก็เกือบจะยิงกันแล้วครับ แต่โชคดีพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ได้รับยามา อีกด้านหนึ่งอยู่ๆลูกสาวก็หายไป คุณแม่จึงต้องออกตามหาลูกสาว แต่สุดท้ายยังไงยังไงก็หาลูกสาวไม่เจอ พอมองออกไปนอกเมืองนะครับ เธอเห็นบ้านเมืองเนี่ยกำลังเกิดสงครามกลางเมืองต่อสู้กันแข่งแย่งกันลุกเป็นไฟใหญ่โตเลยครับ มีเพียงคนเดียวในเรื่องนี้ที่รู้นะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือเจ้าของบ้านนั่นเอง เจ้าของบ้านเขาเคยทำธุรกิจกับคนใหญ่คนโตในประเทศนะครับ เขาจึงเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันไม่ใช่เอเลี่ยนบุกโลกที่ไหน แต่มันเป็นการโจมตีทำลายประเทศ โดยขั้นแรกจะเริ่มต้นที่การโจมตีทางไซเบอร์ ด้วยการตัดการสื่อสารของผู้คน และแยกผู้คนออกจากกัน ขั้นต่อมาจะโจมตีด้วยคลื่นเสียง เพื่อสร้างความหวาดกลัว สร้างความตื่นตระหนก จนท้ายที่สุดเนี่ยประเทศที่โจมตีมาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือผู้คนเขาจะหวาดกลัว แล้วก็เกิดการต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรกันเอง เพราะนึกว่าโลกมันจบสิ้นแล้วนะครับ โดยที่ฝ่ายโจมตีนั้นเขาไม่เสียกำลังทหารอะไรเลยด้วยซ้ำเพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อสร้างสงครามกลางเมืองในประเทศประเทศหนึ่ง คือพอเฉลยแล้วผมรู้นะครับว่ามันอาจจะเฉยๆนะครับ คือเราคาดหวังว่ามันจะเป็นเอเลี่ยนหรือมันจะเป็น ซอมบี้อะไรที่มันน่าตื่นเต้นใช่ไหมแต่พอมันเฉลยว่ามันเป็นการโจมตีระหว่างประเทศเนี่ยมันน่ากลัวนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะคลิปวิดีโอตัวนี้จึงทำมาเพื่ออธิบายว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ไหมในโลกของเรานะครับเอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะครับคุณคิดว่าเรื่องแบบเดียวกันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมในประเทศไทยคำตอบมันก็อาจจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหมครับสำหรับผมผมคิดว่าโอกาสเนี่ยมันน้อยกว่ามากๆเพราะประเทศไทยของเราไม่ได้มีผู้คนหลากหลายเท่าอเมริกาเรายังสื่อสารกันรู้เรื่องและถึงจะเกิดขึ้นจริงมันก็อาจจะไม่รุนแรงเท่าอเมริกาหรอกครับเพราะคนไทยทั่วไปก็ไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงปืนง่ายแบบประเทศเขานะการโจมตีทางไซเบอร์เพื่อสร้างสงครามกลางเมืองก็เลยไม่น่าจะได้ผลกับประเทศไทยเท่าอเมริกาหรอกครับโอเคคุณก็จะเห็นนะครับว่าแผนการโจมตีประเทศแบบนี้มันดูจะได้ผลมากๆกับประเทศที่มีความคิดแบบปัจเจกนิยมเข้มข้นพกอาวุธได้ง่ายและมีการปกครองในระบบประชาธิปไตยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก individualism หรือปัจเจกนิยมก็จะอธิบายสั้นๆนะครับว่ามันเป็นแนวคิดที่บุคคลเนี่ยให้ความสำคัญกับเป้าหมายของตัวเองมากกว่าเป้าหมายของกลุ่มเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีอิสระมากๆเชื่อในคุณค่าของตัวเองเชื่อในความเป็นตัวของตัวเองสูงซึ่งก็จะแตกต่างจากแนวคิด collectivism หรือภาษาไทยก็คือแนวคิดคติรวมหมู่หรือภาษาชาวบ้านชุมชนนิยมครับคือแนวคิดชุมชนนิยมเนี่ยจะให้ความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเชื่อว่าพวกเราโดดๆเดี่ยวๆเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากหรอกถ้าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมชุมชนของเราอ่ะสำคัญมากกว่าตัวของเราเองซะอีกถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือชาวดาวซานถี่นั่นเองนะครับใครเคยดูก็ประมาณนั้นใครไม่เคยดูก็นึกภาพชุมชนที่เป็นชาตินิยมมากๆหรือคอมมิวนิสต์หรือรัฐศาสนาอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นผู้คนที่แบบทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเองบางทีก็สละตัวเองเพื่อชาติเพื่อสหายอะไรเงี้ยทำเรื่องนู่นนี่นั่นตามความเชื่อของกลุ่มนะครับแต่มันก็มีข้อเสียคือความแตกต่างระหว่างคนเนี่ยมันน้อยครับก็เลยทำให้ความคิดมวลรวมของคนในสังคมเนี่ยมันพัฒนาช้านะแต่อย่างของญี่ปุ่นก็ดูจะไม่ได้พัฒนาช้าเท่าไหร่อาจจะแค่เครียดแล้วก็อึดอัดนิดหน่อยหรือเปล่าโอเคครับกลับมาที่แนวคิดปัจเจกนิยมที่เป็นสาเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่งของเรื่องราวนี้นะครับคือปัจเจกนิยมมันดีนะครับมันส่งเสริมให้มนุษย์เชื่อในคุณค่าของตัวเองเชื่อในเป้าหมายของตัวเองเวลาคนเชื่อแบบนี้ในสังคมเยอะๆกล้าเป็นตัวของตัวเองมากๆมันจะเกิดความหลากหลายขึ้นในสังคมพอปะทะสังสรรค์กันเกิดความคิดใหม่มันก็จะเกิดนวัตกรรมขึ้นไวมากๆเลยถ้าคนในสังคมนั้นยอมรับความหลากหลายได้อีกเนี่ยโอ้โหสุดยอดมันจะกลายเป็นสังคมที่วุ่นวายแต่เราเคารพกันนะครับพอเราแตกต่างได้คนอื่นก็แตกต่างได้ประมาณนั้นคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเป็นชุมชนเดียวกันก็ได้แต่เราเคารพกันแล้วอยู่ร่วมกันได้ผมคิดว่าผมชอบแนวคิดนี้แล้วก็ผมชอบความอิสระแบบนี้ครับถึงยังไงมันก็มีข้อเสียของมันใช่ไหมครับแล้วเรื่องนี้มันก็แสดงข้อเสียของแนวคิดแบบปัจเจกนิยมได้แบบเห็นตรงๆเห็นจะๆเลยคือถ้าเราไม่ได้มูฟเรื่องความหลากหลายกันเนี่ยคนเราจะทะเลาะกันง่ายๆนะครับแล้วก็จะด่ากันง่ายแล้วก็จะตีกันง่ายนะครับจะดราม่ากันง่ายแล้วมันเป็นเรื่องปกติด้วยนะที่จะเกิดการปะทะสังสรรค์แบบนี้แต่การปะทะสังสรรค์ที่ดีมันจะต้องไม่ทำร้ายกันนะครับการโจมตีระบบสื่อสารเนี่ยนับว่า เป็นสิ่งที่ทำร้ายคนที่มีแนวคิดแบบปัจเจกนิยมมากๆเลยนะครับคือเราไม่มีทางเข้าใจความหลากหลายได้ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารกันได้ครับมันง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์แบบดาวซานถี่ที่ไม่สามารถโกหกได้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานี้หรอกนะครับเพราะว่าทุกคนในคอมมิวนิสต์คือสหายของเรานะครับสหายต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะนั่นแหละครับปัญหาของปัจเจกนิยมคือถ้าเราไม่สื่อสารกันเนี่ยเราจะทะเลาะกันครับถ้าเราไม่เข้าใจความหลากหลายเนี่ยเราก็จะทะเลาะกันครับคือถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นปัจเจกเรามีเป้าหมายที่แตกต่างจากคนอื่นมีสิทธิของเราเราต้องทำเพื่อประโยชน์ของเราก่อนที่จะทำเพื่อผู้อื่นความคิดแบบนี้ในระบบทุนนิยมมัน work มากนะครับเพราะว่าเราก็จะแข่งขันกันผลิตเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเองนะครับสังคมที่แข่งขันกันผลิตเยอะๆมันก็จะทำให้ก้าวหน้าแล้วก็เกิดผลประโยชน์ในสังคมไปโดยปริยายนะครับซึ่งตำราก็บอกอย่างนี้ของจริงการแข่งขันมันจะแข่งขันกันสนุกหรือแข่งขันกันผูกขาดหรือยังไงยังไงเราก็จะไม่พูดดีกว่านะครับผมก็ไม่ได้โจมตีแนวคิดไหนแล้วนะครับให้มันมีพื้นที่กลางๆบ้างเถอะครับนั่นแหละครับพอถึงวันที่โลกมันล่มสลายเนี่ยความคิดแบบปัจเจกนิยมในระบบทุนนิยมเนี่ยมันจะงานเข้ามันชิบหายมากเลยนะครับเพราะว่าคนจะเอาแต่แข่งแย่งกันโดยไม่ได้ผลิตอะไรแล้วนะครับเพราะว่าระบบมันล่มไปแล้วจะผลิตทำไมล่ะเขาก็จะแข่งแย่งกันมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับเกิดจลาจลความวุ่นวายอะไรเนี่ยก็รูทหมดอะครับไม่สนหรอกนะครับยิ่งโลกล่มสลายนี่ก็เรียบร้อยหมดอะก็จะไม่เหมือนกับสหายเหล่าคอมมิวนิสต์ดาวซานถี่นะครับที่แบบว่าเราตายได้เพื่อให้สังคมรอดอะไรประมาณนั้นอะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกันบ้างนะครับคือโครงสร้างการปกครองแบบประชาธิปไตยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในตอนท้ายเรื่อง Leave the World Behind เช่นกันนะครับทำไมนะหรืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประชาธิปไตยคือการปกครองโดยเสียงส่วนใหญ่โดยเคารพเสียงส่วนน้อยซึ่งประชาธิปไตยเนี่ยมันเข้มแข็งและได้ผลดีก็ต่อเมื่อมีความโปร่งใสมีการตรวจสอบได้เพื่อไม่ให้เกิดการคอร์รัปชันหรือการโกงกินกันนั่นเองใช่แล้วประเทศที่มีความโปร่งใสตรวจสอบง่ายเนี่ยมันทำให้ประชาธิปไตยได้ผลดีใช่ไหมแต่ถ้าระบบการสื่อสารทั้งหมดโดนแฮ็กคมนาคมทุกอย่างมันล่มไม่มีข้อมูลให้ตรวจสอบคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยเต็มดวงเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆแม้จะเป็นคนที่เราชอบเป็นนักการเมืองที่เราชอบเราก็ต้องตรวจสอบเขาทุกคนนะครับปัญหาคือในหนังเรื่องนี้มันตรวจสอบยากมันไร้การสื่อสารข่าวที่บอกว่ามีคนมาแฮ็กเนี่ยตอนแรกอ่ะเราไม่เชื่อเลยเรายังไม่เชื่อเลยนะครับเราเป็นคนดูเรานึกว่ามีเอเลี่ยนหรือมีอะไรแบบมากมายกว่านั้นนะการปกครองแบบประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะไม่ไว้วางใจหรือเชื่อใจอะไรง่ายๆคือมันเป็นข้อดีนะที่เราตรวจสอบรัฐบาลของเราแต่พอมันเป็นเหตุการณ์เนี้ยชิบหายเลยอ่ะคนมันก็จะระหวาดระแวงกันเองอ่ะยิ่งเป็นสังคมที่มีความเป็นปัจเจกนิยมเข้มๆอีกโอ้โหเละเทะอ่ะผมบอกเลยทำเพื่อเป้าหมายของตัวเองเอาตัวรอดกันก่อนแน่นอนไม่มีใครทำเพื่อส่วนรวมหรืออะไรก่อนหรอกครับยกเว้นจะเป็นคนใจดีจริงๆอะนะคือการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญ มากๆเลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่าสังคมแบบนี้มันจะเสถียรและไปรอดได้เนี่ยมันต้องทำให้คนเห็นความหลากหลายทำให้คนเคารพความหลากหลายนะครับใช่ครับคุณก็จะเห็นสื่อแบบยุโรปอะไรเงี้ยมัน woke เกินอ่ะคือการ woke มันสำคัญแล้วก็มันจำเป็นสำหรับสังคมตะวันตกนะซึ่งผมเนี่ยชื่นชมการ woke ที่ work มากๆนะครับเพราะว่ามันทำให้โลกของเราเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นโลกของเราน่าอยู่มากขึ้นที่ไม่ใช่การ woke แบบว่าใส่มาเฉยๆเพราะการตลาดเท่านั้นนะการ woke แบบนั้นมันไม่สื่อให้คนดูเข้าใจความแตกต่างหลากหลายเลยครับแต่มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราเห็นคนที่แตกต่างจากเราบ่อยๆเราจะชินนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าคุ้นเคยกับมันไปเองมันก็จะมีข้อดีตรงนี้แต่คุณก็คิดว่ามันเหมือนโฆษณาใช่ไหมครับแล้วคนทำอะไรกับโฆษณาครับคนรำคาญโฆษณาครับการที่คุณรำคาญ woke ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องดีเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าถ้ามันทำในเชิงโฆษณาแปะมาเฉยๆเพื่อแค่ให้เห็นเนี่ยมันก็แบบนั่นแหละครับประมาณนั้นเลยแต่สัญญากับผมอย่างนึงครับคุณรำคาญโฆษณาที่เป็น woke ได้แต่ควรรู้ไว้นะครับว่าโลกควรน่าอยู่กว่านี้คุณทำได้นะครับถ้าคุณเชื่อความหลากหลายและเราเชื่อเหมือนกันหมดอะเราต้องเชื่อนะครับว่าเรามีคุณค่าในแบบของเราเราเป็นตัวของตัวเองได้ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็ต้องเห็นด้วยนะครับว่าคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ทำแบบนั้นเหมือนกันเขาก็มีคุณค่าของเขาเหมือนกัน ตรงนี้มันหล่อเกินไปเพราะว่าคุณผู้ชม มันได้ปะเอาล่ะมาสรุปอีกรอบนะครับคือการเกิดสงครามกลางเมืองได้เพราะแค่โจมตีทางไซเบอร์มันก็มีสาเหตุมาจากหลายอย่างก็คือมนุษย์ประชาธิปไตยเนี่ยมีความสงสัยไม่ไว้วางใจกันเป็นพื้นฐานพอตรวจสอบยากข้อมูลก็หาไม่ได้ก็เชื่อใจคนยากนะครับบวกกับเหล่าปัจเจกชนที่เชื่อในตัวเองเชื่อในเป้าหมายของตัวเองเน้นที่การแข่งขันก็จะกักตุนทรัพยากรไม่แจกจ่ายกันเองนะครับรวมทั้งจะแข่งแย่งกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนอย่างแน่นอนในวันที่โลกล่มสลายเพราะว่าตอนนั้นผลิตอะไรก็ไม่ได้กำไรก็เลยมือใครยาวสาวได้สาวเอาประมาณนั้นครับถ้าสมมติเรื่องนี้เกิดที่ประเทศไทยก็อาจจะไม่รุนแรงเท่าอเมริกานะครับคือเรามีรากฐานมาจากสังคมชุมชนนะครับเราเชื่อเรื่องพรรคเรื่องพวกคนไทยเนี่ยก็ใจดีต่อคนแปลกหน้าง่ายหน่อยนะครับเรียกกันพี่เรียกกันน้องอะไรประมาณนี้นะครับครอบครองปืนก็น่าจะยากกว่าด้วยนะสมมุติเกิดในรัฐศาสนาก็คิดว่าน่าจะรอดละมั้งหรือเกิดในญี่ปุ่นนี่ก็อาจจะรอดนะครับเขาเจอภัยมาเยอะคือเขาก็แบบเน้นความร่วมมือกันในชาตินะครับคิดว่าอาจจะไม่รุนแรงมากนะครับแต่อเมริกานี่น่าจะหนักสุดครับแต่เอาเข้าจริงเขาน่าจะมีมาตรการอะไรรองรับอยู่แล้วหรือเปล่านะครับเราไม่รู้นะครับเราวิเคราะห์ตาม paper ตามหนังอะถ้าวิเคราะห์ตามความเป็นจริงน่าจะวิเคราะห์ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมน่าจะไม่รู้ข้อมูลอีกเยอะนะครับในแบบรัฐบาลเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะมีแบบมาตรการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเขาไม่มีมันก็น่าจะเป็นแบบในหนังเรื่องนี้แหละครับสุดท้ายแล้วก็จะพูดเรื่องสัญญาซะหน่อยนะครับคือตรงนี้มันจิกกัดมากๆเลยครับมีทั้งฝูงกวางมีทั้งฝูงนกฟลามิงโก้คือหนังเขากำลังจะบอกว่าดูดิเนี่ยพวกสัตว์พวกนี้มันอยู่ร่วมกันได้มันสามัคคีกันได้โดยไม่ต้องตรวจสอบหรือใช้เครื่องมืออินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำมันไม่เหมือนมนุษย์ยุคปัจจุบันแบบเรานะครับที่ไว้ใจกันยากอยู่ร่วมกันยากในสังคมเมืองหรือในสังคมใหญ่ๆบางสังคม เหมือนจะบอกว่าสัตว์มันเก่งกว่าเราแล้วว่าแบบเราแม่งต้องพึ่งเทคโนโลยีไม่งั้นเราเข้าสังคมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะบอกว่าสังคมเราแม่งล่มสลายแน่นอนถ้าโดนการโจมตีทางไซเบอร์กลับไปเป็นยุคหินน่ะแค่จะไปขอยาก็จะยิงกันตายอยู่แล้วแต่บทสรุปสุดท้ายเนี่ยมันก็เผยให้เราเห็นว่าการสื่อสารนั้นมันสำคัญมันช่วยได้มันเป็นบ่อกเกิดของความเชื่อใจในมนุษย์เราควรพูดคุยสื่อสารกันเยอะๆจะได้เข้าใจกันจะได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับทั้งสองฝ่ายการดูหนังเรื่องนี้เรามานั่งคิดมันก็ทำให้ผมตกผลึกได้ว่า ผมยังไม่ได้ดูซิทคอมเรื่อง Friends เลยครับ